สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะครับ กลับมาจากต่างจังหวัด พอมาเจอวันนั้นอ่ะวันที่วันจันทร์ใช่ไหมที่ผมถ่ายก่อนที่จะไปต่างจังหวัดนะฮะมันยังไม่แตกยอดกันเลย มาวันนี้แตกยอดกันหมดแล้วนะครับ โอ้ไวมาก นะฮะ อันนี้เพิ่งจะได้ สิบสอง วันหลังพรุนนะครับ ผมพรุนวันที่ สิบห้า ใช่ไหมวันที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด อันนี้วันเป็นวันที่ที่ สิบสอง วันแล้วที่ทำการพรุนนะครับ มีช่อดอกมา โอ้ฝนตก ฝนตก ทุกวัน นะครับ ช่อดอกเขา นะฮะ ก็มีอยู่นะ มีช่อดอกออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ มาดูช่อนี้ช่อที่ว่ามันออกก่อนเพื่อน ที่ว่ามันออกไวๆอ่ะ นะครับช่อนี้ช่อใหญ่มาก นะครับ ก็โดยภาพรวมก็ถือว่า ได้ สวยสมบูรณ์นะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ และนี่ก็อีกหนึ่งพันนะครับอันนี้เป็นพันบิ๊กเพเลต โรงเล็ก โรงโรงใหญ่อยู่โน่นนะครับ เป็น เอส สี่สิบแปด อันนี้โรงเล็ก ผมปลูกบิ๊กเพเลตไว้พรุนพร้อมกันนะครับวันที่สิบห้า แต่ก็มีมีช่อดอกมาแต่แต่ก็เหมือนกับเรียวๆเล็กๆมันจะหลีกเป็นหนวดไหมเนี่ย ก็ออกมาเยอะอยู่นะฮะแต่ว่า มันมันไม่สวยเหมือน เอส สี่สิบแปด เลยอ่ะ มันจะออกเรียวๆ เห็นไหมครับ เนี่ยครับอันนี้คือ Big Parade นะ อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม เรียวๆ เล็กๆ ก็ดูกันต่อไปว่า มันจะเป็นยังไงเห็นไหมฮะ เนี่ย กิ่งใหญ่ เคนใหญ่เคนโตเลย นะครับ แค่สิบสองวัน แตกยอดออกมาได้ขนาดนี้เลยเหรอสิบสองวัน ผมก็งงเลยเนี่ย ปกติเนี่ย สิบสองวันเพิ่งจะ ปูดปูดออกมานะครับช่อดอก ช่อดอกของ Big Parade ถ้าติดเป็นช่อเป็นพวงนี่ถือว่าเยอะนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะติดให้ไหมเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันมันเรียวๆเล็กๆเหมือนกับมันจะหลีกเป็นหนวดเลย นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ย ฝนก็ตก ตกได้ตกดีฝน โอเคนะฮะ อันนี้คือบิ๊กพาเลทของโรงเล็กครับ